หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 การเขียนคำขวัญ คติพจน์ คำคม และคำโฆษณา 1. การเขียนคำขวัญ ข้อความสั้นๆ เพื่อให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง 2. การเขียนคติพจน์ ถ้อยคำอันเป็นคติเตือนใจสั้นๆ แต่มีความหมายชวนคิดและดึงดูดความสนใจ 3. การเขียนคำคม กลุ่มคำสั้นๆ ที่สะดุดใจผู้อ่านหรือผู้ฟัง อาจกล่าวด้วยถ้อยคำที่กระทบใจ และถ้อยคำที่สร้างอารมณ์ขัน 4. การเขียนคำโฆษณา ความหมายของโฆษณา การนำเสนอสารเพื่อจูงใจบุคคลซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายให้บุคคลเลือกซื้อ เลือกใช้สินค้าหรือบริการ ส่วนประกอบของโฆษณา 1. เนื้อหา 2. รูปแบบ 3. ภาษา 4. วิธีโน้มน้าวใจ ประโยชน์และโทษของการโฆษณา ประโยชน์ แนะนำให้ผู้บริโภคได้รู้จักสินค้าและบริการ โทษ ก่อให้เกิดการใช้จ่ายที่เกินจำเป็น